หรือว่าอ้ายบ่ฮู้เคล็ดลับการขอเงินเมีย
เคล็ดลับแบบใดวะ
การขอเงินเมียนี่ มันต้องออดอ้อนออดเสาะเด้ เริ่มจากค่อยๆย่างเข้าไป แล้วก็โอบกอดซาๆแล้วเว้าหวานๆส่ำนี้ละร้อยทั้งร้อยบ่มีพลาด ผู้หญิงนี่เขามักแนวนี้เด้
อืม เออเขาท่าไว้เฮ้ย สงสัยอ้ายต้องลองใส่วิธีนี้เบิ่งหน่อยละ แต่คันพอได้ผลเนี่ยมึงอย่าลืมเว้ากับมุกให้อ้ายหน่อยเด้อ
เออไม่มีปัญหาดอก
ไปไปก่อนเด้อ
เออ
อืมแบบ
น้องฝนจ้าที่รัก อ้ายฮักฝนเด้อ ว่าหันน่ะอ้ายขอโทษเด้อ ที่เว้ากับฝนบ่ม่วนเลย ต่อไปนี่น่ะอ้ายสิเว้ากับฝนม่วนๆเนาะที่รัก
บักหัวล้าน กูอยู่พี่ นั่นมันอีมุกน้องกู
อ้าวโอ๊ยอ้ายขอโทษเด้อ ตาอ้ายบ่มีแวว
ไปกูสิพาไปตัดแว่นไหมไปตรงนี้เลย วะ